ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ReachInnerSelf ค่ะ เป็นห้องเรียนแห่งการเรียนรู้ที่จะทำความเข้าใจตัวเองนะคะ คลิปนี้ค่ะ ครูอ้อก็จะเฉลยภาพนะคะสำหรับท่านที่ตอบว่าเห็นผู้หญิงนะคะเป็นสิ่งแรกในภาพนี้ค่ะ เห็นผู้หญิงนะคะ คือตรงนี้ค่ะ เห็นผู้หญิงนะคะ เป็นสิ่งแรกในภาพนี้เลยนะคะ คำเฉลยก็คือว่าจริงๆแล้วท่านเป็นคนที่มองโลกในแง่ดีค่ะ เป็นคนที่ยิ้มแย้มแจ่มใสด้วยพลังบวกนะคะ เป็นคนที่ใฝ่รู้กับสิ่งต่างๆรอบตัว ไม่ใช่สอดรู้สอดเห็นนะคะ ใฝ่รู้ซึ่งเป็นบวกนะคะ ถ้าสอดรู้สอดเห็นนี่เป็นลบนะคะ แต่อันนี้เป็นบวกค่ะ คือใฝ่รู้กับสิ่งรอบตัวนะคะ เป็นคนที่มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าค่ะ ในการที่จะพยายามทำสิ่งใหม่ๆ พยายามที่จะทำสิ่งที่แตกต่างออกไป ซึ่งเหมาะมากกับการที่จะอยู่ในยุคนี้นะคะ ยุคนี้ต้องต้องทำอะไรที่แตกต่างไปจากเดิมค่ะนะคะ ท่านเป็นคนที่มีแนวโน้มที่ค่อนข้างจะใจร้อนค่ะนะคะ เหมือนเหมือนคิดอะไรแล้วลงมือทำแล้วมันใจร้อนมันไม่ได้มีการวางแผนนะคะนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะลงมือทำเนี่ยก็จะลงมือทำบนพื้นฐานของการตัดสินใจแบบหุนหันพลันแล่น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเพิ่มเติมก็คือการคิดให้รอบคอบค่ะนะคะ คิดเห็นภาพของทุกสิ่งที่เราจะทำให้เห็นภาพจนถึงภาพสุดท้ายก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆลงมือทำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณเพิ่มการวางแผนด้วยความระมัดระวังนะคะ มันทำให้คุณบรรลุเป้าหมายได้อย่างที่บางทีไม่ต้องไปเสียเวลา มาก หรือไม่ต้องไปใส่ความพยายามมากเกินความจำเป็นค่ะนะคะ เพิ่มตรงนี้อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นเองค่ะนะคะ คุณเป็นคนที่มีความสุขกับการที่ได้ช่วยเหลือคนอื่นค่ะนะคะ ซึ่งอันนี้โลกต้องการคนแบบนี้ค่ะนะคะ ในขณะเดียวกันก็ต้องก็ต้องช่วยเหลือตัวเองด้วยนะคะ ไม่ใช่ช่วยเหลือแต่คนอื่นค่ะนะคะ ช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยเป็นความสุขของคุณเลยนะคะ คุณเป็นคนที่มีความเอื้ออาทรค่ะ ซึ่งคนรอบตัวเห็นคุณสมบัติแบบนี้ของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่เห็นคุณค่าในการที่จะแบ่งปันความสุขผ่านงานที่ได้รับที่เขาเรียกว่าที่ทำให้คุณได้ช่วยเหลือคนด้วยความสมัครใจนะคะนะคะ แล้วก็มีความสุขสรุปว่าเป็นคนที่มีความสุขกับการได้ช่วยเหลือคน และยิ่งถ้ามันเป็นงานด้วยแล้วเนี่ย และเป็นงานที่ช่วยเหลือคนเนี่ย คุณจะมีความสุขมาก ซึ่งอันนี้ไปพิจารณาดูว่าเออจะทำงานอะไรดีนะที่มันเหมาะสมกับตัวเองนะคะ คุณเป็นคนที่เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆมาขวางเส้นทาง ของคุณที่กำลังเดินอยู่นะคะ คุณสามารถที่จะยืนอย่างเข้มแข็งค่ะ ยืนอย่างแข็งแกร่ง ยืนอย่างมั่นคง แล้วก็เดินหน้าไปด้วยความมั่นใจค่ะ อันนี้สุดยอดมากนะคะ ขอให้ทำต่อไปค่ะ อย่ายอมแพ้ <laughs> อันนี้เป็นกำลังใจให้นะคะ ซึ่งคุณเป็นคนที่ควรค่าแล้วกับการที่จะได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะคะ ในในสิ่งตามที่คุณได้คิดหวังไว้ค่ะ เพราะคุณเป็นคนที่เก่งเจ๋ง แล้วก็อดทนยืนหยัดในสิ่งที่ที่ตัวเองจะทำนะคะ สิ่งที่คุณจะต้องระลึกถึงอยู่เสมอก็คือ ยิ่งแบ่งปัน ยิ่งช่วยเหลือผู้อื่นให้หาทางออกได้ มันจะยิ่งทำให้คุณยิ่งได้ค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นรู้อะไร อย่าไปเก็บเอาไว้คนเดียวค่ะ อย่าไปเก็บสิ่งต่างๆไว้กับตัวค่ะ แบ่งปันค่ะ show and share นะคะ คุณก็จะเป็นสามารถที่จะพัฒนาแล้วก็จะเติบโตเป็นคนที่ดีขึ้นเรื่อยๆไปได้เลยค่ะนะคะ แล้วคุณก็จะรับฟังข้อเสนอแนะจากคนอื่นบ้างนะคะ รับฟังคำแนะนำนะคะ คุณก็จะเติบโตด้วยด้วยตัวคุณเองและพลังของการสนับสนุนจากคนรอบตัวค่ะ และนี่คือคำเฉลยของท่านที่ตอบว่าเห็นผู้หญิงในภาพนี้เป็นสิ่งแรกนะคะ เป็นยังไงคะ ชอบไหมคะ <laughs> ตรงไหมคะ ตรงไหมคะ มันก็นะสนุกสนุกแล้วกันนะคะ ครูอ้อนำข้อมูลมาปรับปรุงนะคะ จาก The Minds Journal ค่ะค่ะ ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับท่านใดที่ติดตามครูอ้อนะคะ กรุณาค่ะ กดกระดิ่งให้ครูอ้อสักนิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจให้กับครูอ้อและทีมงานค่ะ อย่าลืมนะคะ กดที่ subscribe กระดิ่งนะคะ กดติดตามครูอ้อค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม แล้วก็ให้กำลังใจครูอ้อนะคะ สวัสดีค่ะ